วันนี้เรามางานขอนแก่นมาราธอนนะคะ ตอนนี้ปล่อยตัว สี่สิบสอง โลไปแล้ว เหลือนี่ ยี่สิบเอ็ด โลจะปล่อยตัวประมาณตีสี่นะคะ ตอนนี้ก็มาเตรียมตัวกันก่อน มีความพร้อมแค่ไหนคะ
ติดขนตามาตั้งแต่เช้าเลย พร้อมขนมปังสองก้อน มีความสุขมากอะตอนนี้อิ่ม <laughs> ยังไม่พูดถึงเรื่องของการวิ่ง
ทั้งหมดไม่เกี่ยวกับการวิ่งเลย
ยังไม่ยังยังยังอิ่มค่ะ
วันนี้
วันนี้ลง
half สอง
ฮาฟสองค่ะ ซ้อมน้อย
ค่ะ
มาด้วยใจ
ที่เส้นชัยมีใครรออยู่คะ
มีลูกและสามีค่ะ
สองคนจะวิ่งคู่กันเหรอคะเนี่ย
คือถ้าเขาเมตตาพี่ พี่ก็จะวิ่งไปได้อะค่ะไปเถอะเป็นยังไงวันเนี้ย
เป้าเป้าหมายวันนี้ของพี่ไอคือจบ New พี บี
บ้า <laughs> แล้วถามฉันก่อนฉันซ้อมมากี่วัน
จะวิ่ง pace อะไรคะเนี่ย
ประมาณหกได้ไหมหกนะหกก็พอ
เออดูดูเอาแล้วกัน
อ่ารู้จังหวะดูแล้วแต่จังหวะอีกทีหนึ่งว่าถ้ามีแรงครึ่งหลังถ้ามีแรงเหลือ
ดูหน้าฉัน อ่า
ก็จะกดลงมาให้ได้
จะเอาตุ๊กตาไหมตุ๊กตา
ใครกด ปรึกษาฉันด้วยป้ายฉันซ้อมมันน่ารัก เธอ
ตุ๊กตาไดโนอ่ะ
เดี๋ยวซื้อเอา
ได้แล้วเอาเอาในรุ่นก็ได้เอา
รุ่นอายุยี่สิบห้าหรอ
เอาที่สุดในรุ่น
สู้ค่ะ
มิม
อากาศค่อนข้างดี แต่ก็เท่าที่ไหว
ตุ๊กตาเป็นไงคะ
ต้องได้ค่ะ ต้องได้ <laughs> อ่า
โอเค เดี๋ยวไปดูที่เส้นชัย ร้อยคนแรกจะได้ตุ๊กตา
ใช่ร้อยคนใช่
ไดโนเสาร์
เดี๋ยวเราจะมาร่วมนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะคะ กับการปล่อยตัวนักวิ่งในระยะ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตรฮาล์ฟมาราธอน
โอเคอีกหนึ่งนาทีเราจะปล่อยตัวแล้วนะคะ
ในงานขอนแก่น International Marathon
คนเยอะจัง
พร้อมไหมคะพลอย
สองพันยี่สิบสี่
พร้อมไหมคะ
พร้อมก็ได้
ซ้อม
นะคะ
ค่ะ
มาเป็นไงคะ
ด้านบนเดี๋ยวเตรียมพร้อมเลยนะคะ
ก็ซ้อมเท่าที่ได้แล้วค่ะ
มาพิธีกรจะนับถอยหลังพร้อมๆ
ลิลลี่คะ ยัง
ค่ะ
กันเลยค่ะ
ไงคะ
ง่วงค่ะ
นะคะเตรียมตัวนะคะแต่ว่าระวังด้วยนะคะพี่ๆนักวิ่งจะทำ speed ลงนิดนึง
ลูก อยากนอนค่ะ นอนไหมคะ มีแข่งนอนไหมคะ
ไปค่ะ สภาพ อากาศเย็นนะ แต่อบๆนิดนึง ตอนนี้เพิ่งสองโลแรกค่ะ ยังมืดอยู่ มันเป็น เนินซึมจริงๆด้วย โอเค ทุกสองกิโลก็จะมี น้ำหนึ่ง station นะคะ ตอนนี้กิโลเมตรที่สี่แล้วเราก็จะเห็นสัญลักษณ์ของขอนแก่น นั่นก็คือไดโนเสาร์ มันจะมีแบบ ไฟ ไดโนเสาร์อะอยู่กลางสะพาน ตอนนี้ผ่านกิโลเมตรที่ห้ามาแล้วนะคะ มีจุด checkpoint หนึ่งจุด แล้วก็ทางก็จะมีทางแบบ ลงเนิน แล้วก็ตอนนี้ มันกำลังแอบขึ้นอีกแล้ว แอบเหนื่อยอยู่นะ แล้วก็ ลงเนินสักพักนึงก็จะเห็นเนินข้างหน้าอีกเป็นสะพาน สะพาน ข้ามแยกเหรอ อันนี้น่าจะเป็น ที่หนึ่งฮาร์ปเปล่า โอ้ยตรงนี้มาไว้ตรงนี้มัน ตรงนี้มัน เตางอยเหรอ เตางอย เดี๋ยวก่อนยังมีเต่างอยอยู่เลยเหรอเนี่ย แหมเปิดเพลงเต่างอยเลย อันนี้มันเส้นมันทับกันแล้วนะคะ อันนี้คือฮาร์ปเหรอ โอเค มาตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราตรงไปสู่ถนนแล้วเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายมันจะมีที่ยูเทิร์นกลับ แล้วกลับทางเดิม แล้วสุดท้ายก็จะไปวิ่งเข้ามอขอนี่ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะสนามนี้
เรียบเนินครับ เนินอย่างเดียวครับผม
เนินอย่างเดียวเลยนะ
เนินอย่างเดียวครับ
มากี่ครั้งแล้วคะ
มาทุกปีครับ
ปีที่เท่าไหร่แล้วคะอีกคนไหนกันเหรอ
คนขอนแก่นครับผม
ปีที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ปีนี้ ปีนี้น่าจะเป็นรอบที่สี่ถึงห้าครับผม
โอ้ทำไมชอบสนามเนี้ยคะ
สนามนี้ บ้านเกิดครับ <laughs> ครับผม
ง่ายนะออกมาหน้าบ้านเลย
หน้าบ้านครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อหนิงค่ะ
วันนี้เราเป็นเซเลอร์มูน
เป็น ไม่ใช่ เป็นนักเรียนญี่ปุ่น <laughs> ไม่ใช่
เอาเหรอนึกว่าเซเลอร์มูน นักเรียนญี่ปุ่น
ใช่
วันนี้กะจบกี่ชั่วโมงคะ
โอ้โฮ ถ้าเอาตามจริงก็ประมาณ สองสี่ห้า แต่อาจจะเร็วกว่า
สองสี่ห้านะ
ไปเรื่อย ๆ ไปเรื่อย
สนามนี้เป็นไงบ้างคะ
ๆ ถือว่าไม่ยากนะคะ ถือว่าอากาศวันนี้อากาศดีด้วย ไม่ร้อนด้วย
โอเค
ค่ะ
ตรงนี้มันเขียนว่า ตรงไปเป็นกาฬสินธุ์ เอ่อ เลี้ยวซ้ายเป็นชุมแพโอเค รูทไม่เปลี่ยน รูทเดิมเลยกับปีที่แล้วนะคะ ตรงมาสุดเลย แล้วก็เลี้ยวซ้ายจะไปชุมแพ ยูเทิร์น ตอนนี้ได้ประมาณสิบโล เกือบสิบโลแล้วยูเทิร์นกลับอีกครึ่งทาง ทางเดิมขวัญคู่ขวัญ สู้ๆ
สวยค่ะ ยังสวยอยู่
ไล่ตามสองอยู่
กิโลเมตร จุดกลับตัวกิโลเมตรที่สิบ จุดกลับตัวกิโลเมตรที่สิบมี มีอะไร มีแตงโม มี energy drink อันนี้มีกล้วยนะคะ อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะรู้แล้ว มันคือทองหยอด มันเห็นเป็นสีส้มๆ มองไม่เห็นว่าเป็นอะไร มันคือทองหยอด ประมาณกิโลเมตรที่ สิบสองครึ่ง กลับมาทางเดิมนะคะ ก็ทำเวลาได้เป็นพักๆ ถ้ามันเป็นทางลาดก็วิ่งมาเลย แล้วก็จะมีเนินชันสลับไป เดี๋ยวเราจะวิ่งเข้ามอขอแล้ว มี checkpoint กิโลเมตรที่สิบสี่ค่ะ เราอยู่ตรงถนนอยู่ อีกเจ็ดโล และตอนนี้เราก็เข้ามาที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วนะคะ ห้าโลสุดท้ายจะอยู่ในมข วนกันอยู่ตรงนี้ ไปค่ะ สู้ๆค่ะ อันนี้คณะสัตวแพทย์นะคะ ฮัลโหล
มานั่งทำตาเจ็บ น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย
ก็ในมอก็จะเป็น นักศึกษานะคะ น้องๆ มหาวิทยาลัยคณะต่างๆเขาก็ออกมาเชียร์ แต่เข้ามาในมอแล้วก็ยังเป็นเนิร์ดอยู่เลยอะ สวัสดีค่ะ
ความรักที่เรา ที่เรายังไม่ลืมมาอบกอดความรักใจหาย คืนวันมา
ผ้าเช็ดหน้าให้ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานะคะ โอเคไปค่ะ สองกิโลสุดท้าย จะถึงแล้ว มี checkpoint กิโลเมตรที่สิบเก้า อีกนิดนึง อันนี้ หนุกไหมครับ
เตมินครับ
ยังไม่ตื่นเลยค่ะ วันนี้คุณพ่อพาน้องมาวิ่ง
ตาครับ
อ่ะคุณตานะคะ พาน้องมาวิ่ง สิบโล สู้ๆนะคะ
ครับ
ค่ะคุณนุ่นคะ
มาค่ะ เหลืออีก
อีก
เจ็ดร้อยเมตร
เจ็ดร้อยเมตรสุดท้าย
วันนี้อยู่กับพี่พลอยระยะ ยี่สิบเอ็ด และน้ำนุ่นระยะ สิบเอ็ด โลค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าเส้นชัยพร้อมกันนะคะ
ใช่
เราจะไปด้วยกันค่ะ เย้ นาทีชีวิต ได้แต่มือนะคะ
มือกับหน้า เรียกดิฉันว่าลูกพระเจ้าตากค่ะ หลายคนงงลูกพระเจ้าตากคืออะไรนักสู้ไงคะ
คุณสู้มากเลยนะคะทุกคนยังงงเลยค่ะว่าคุณวิ่งท่านี้ มา สิบเอ็ด โลแล้วนะคะ
วิ่งท่านี้ค่ะ จริง เดินเจ็บกว่าต้องอย่างเงี้ยแต่ว่าเราจะรู้ร่างกายเราพี่พลอยว่าว่าเราไหวยังไงถ้าไม่ไหวเราออกไปแล้วแหละ
นี่เรากำลังจะเข้าเส้นชัยกันแล้วนะคะกับท่าท่านี้หลีดมือไปเรื่อยๆ สองร้อย เมตร
เก่งจังเลย
เออเก่งจริง
ภูมิใจในตัวเองมากเลยค่ะทุกคน
ใจสู้มากค่ะ คุณอาจารย์น้ำนุ่นดิฉันช็อกมากเลยที่คุณ ตัดสินใจวิ่งวันนี้
นั่งรถเข็นไปสอนเด็กละ คนเป็นครูอ่ะมันเป็นแล้วมันเป็นตลอดชีวิตไงหยุดก็ไม่ได้ไง
นี่เกียวโตไหมเกียวโตไหม ไปค่ะ
อายท่าวิ่งมากวันนี้
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์
เข้าใจแล้วอะเวลาคนบอกว่าแบบฉันพยายามที่สุดแล้วอะแต่บางทีร่างกายคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ความพยายามของเราเท่ากันแต่ร่างกายเราอาจจะไม่เท่ากัน
คุณมีอะไรอยากจะฝากบอกถึงคนนักวิ่งที่อยากจะวิ่ง
ข้างเวที
ให้รู้ตัวเองคืออย่างน้ำนุ่นอะถ้ารู้ว่าไม่ไหวจะออกแต่เรารู้สึกว่าเรายังไปได้อะเออคือเราก็ไม่ได้หลอกตัวเองนะมันก็ไปได้แบบอย่างเงี้ย
อายุแปดสิบเอ็ดปี
มันก็ไปได้
สามี
เพราะฉะนั้น
ไทยไม่ได้นะครับ
ตรงที่เขาเขียนไว้เลยค่ะไม่มีอะไรจะดีเท่ากับการชนะใจตัวเอง
จุดปฐมพยาบาล
ใจเราต้องสู้เราเข้าเส้นชัยพร้อมกันค่ะ
รบกวน
คุณจะ speed ไปแล้วคะ
ไปค่ะได้แค่นี้แหละ
ได้แค่นี้ใช่ไหมคะ
สามีที่ข้างเวทีหน่อยนะครับตอนนี้กลับบ้านไม่ได้นะครับผม
อ่ะเอาท่าสวยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
มาราธอนก็จะพยายามทำ sub four นะครับเหลือเวลาอีกเก้านาทีนะครับ sub four นะครับจะเห็นว่านักวิ่ง เข้าเส้นชัยมานี่ จะ สะใจนะครับ
โอเคค่ะ เข้าเส้นชัยมาพร้อมกับอาจารย์นะคะ
ส่วนมินินะครับสิบเอ็ดโลเป็นจังหวะ
เดี๋ยวไปรับเหรียญกันค่ะเอาเลย
เรื่อง สัญญานะครับ
โอเค ได้เหรียญแล้วเย้เป็นไดโนเสาร์นะคะ อาหารการกินน่าจะเยอะอยู่นะ คุณค่ะ โอเค ได้เสื้อ finisher ค่ะคุณสอนสวรรค์คะยังไงคะ
คุณสอนสวรรค์เกินความคาดหมายค่ะ ตอนนี้ตัวที่หนึ่งร้อยไดโนเสาร์ไดโนเสาร์โอ้ไม่ได้คิดอะไรว่าจะต้องได้ แค่แบบวิ่งตามป้ายอ่ะ
อาจารย์คะอาจารย์วิ่งยังไง
ครับผม
pace เท่าไหร่คะวิ่ง
ห้าห้าศูนย์ครับ ประมาณ pace ห้าจุดห้าศูนย์แล้ว
อาจารย์อาจารย์แบบไม่เปิดโอกาสให้ให้หยุดเลยตอนที่จะถึงอ่ะ ก็คือเอาน้ำมาให้เลยอ้าวจิบน้ำเฮ้ย
เสิร์ฟแบบคิปโชเก้เลย
การการวางแผนนี่คือยังไงคะทำยัง
โอเค
ก็เราเราประคองไม่ให้ไม่ให้พลังงานของของพี่ไอตกไปก็คือให้เสิร์ฟเจลทุกๆ
ไงได้ตุ๊กตา
สี่สิบห้า นาที
เป็น New พี บีเออเท่าไหร่วะสองสองศูนย์สองอ๋อ
เท่าไหร่คะ สองชั่วโมงสองนาที
เออ New พี บี สิบ เค แล้วก็ยี่สิบเอ็ดเลยห้าเค
อ่าห้าเค ก็ด้วย
เออ
ก็คือ New พี บี
นี่
ทุกระยะเลย
มีวันนี้เพราะคุณป้ายเล
<laughs>
ย เออ
โอเคนะ
เรียกว่าดันหลังเลย
คราวคราวหน้าไปด้วยกันอีกไหม
เอาไหม คิดก่อน
เอาไหม เออ เดี๋ยวขอซ้อม
ต้องถามตัวเองเปิดต้นปีดีขนาดนี้ และคิดดูว่ากลางปีปลายปีจะดีขนาดไหน
เออ อ่า มันอยู่ที่ว่าเราซ้อมหรือเปล่าป้าย <laughs>
ใช่ ใช่